สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
กลับมาพบกับพวกเราเจ้าหนูนักแกะ
นักแกะ
วันนี้กลับมาอีกแล้วกับ
บางทีก็หายไปแล้ว แล้วก็เข้ามาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วกับ Union Arena นะฮะ ชุดใหม่แล้วนี่เป็นอ่า My Hero Academia
My Hero
กับอันนี้ต้องบอกว่าไม่รู้จักจริงๆ แต่ว่ามีมีลูกค้าในร้านก็รู้จักเยอะ และรอเรื่องนี้กันเยอะ ชื่อเรื่องว่า
มีแอนโลโบโก
เห็นเขาว่ามันเป็นการ์ตูนแก๊กนะ
อารมณ์อารมณ์กินทามะ
กิมมิกมันจะเป็นยังไงนะ เพราะเราไม่เคยดูเหมือนกัน
คือผมเห็นในการ์ดอะแล้วมันล้อการ์ตูนเรื่องอื่น ล้อมังงะเรื่องอื่นที่อยู่ในยูเนียนเหมือนกัน
อ้าวเหรอ ก็ feel กินทามะสิใช่ไหม
ก็ก็ feel นั้นเลย
สิ่งที่เราจะมาเปิดบล็อกนี้ก็คือฮีโร่เนาะ My Hero ตั้งแต่ชุดนี้เป็นต้นไปเลยไหม
ฮีโร่ ชุดนี้เป็นต้นไป
จะไม่เหมือนเดิมตรงที่
แต่ก่อนมันจะมี ยี่สิบ ซองต่อหนึ่งบล็อก ตอนเนี้ยมันเหลือ สิบหก ซองต่อหนึ่งบล็อก ซึ่งโอเคบล็อกมันก็ถูกลง แต่ที่เราอยากรู้อะคือ
อ่า
เอส อาร์ มันเท่าเดิมไหม
carton หนึ่งเนี่ยจำนวนเพิ่มขึ้น
จำนวนเพิ่มขึ้นจาก สิบสอง เป็น สิบหก
อืมก็ลองไปพิจารณากันนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวเราลองมาเปิดก่อนว่า rate มันยังเท่าเดิมไหม เอส อาร์ มันยังเท่าเดิมหรือเปล่า
เรียกว่าแกะเช็ค
นี่คือลุ้นอะไรนี่คือหรือแค่เช็คดู rate เฉยๆหรือว่าอยากได้มีคิดไว้แล้วว่าจะเล่นตัวไหน
อยากเล่นตัวไหนจริงๆอยากเล่น เอ่อ โทกะ มันเป็น
โท กะ
ตัวผู้หญิงที่อยู่ฝั่งร้ายอะที่ไม่ได้เรียนอะ
ที่นุ่มๆเลยนะที่แบบ
เออ ที่
สู้ทุกครั้งน่วมทุกครั้งอ่ะ
ที่ไม่ได้เรียนอะแต่ใส่ชุดนักเรียน
นี่เราอยากเล่นตัวพระเอกอ่ะชื่ออะไรนะโด
เดกูเดกูเหรอ
เดกุเดกุเออ common uncom ไปเร็วๆเลยนะ
โอ้ย เอส อาร์ ใบแรก
อ๋อ
สีม่วง โอเวอร์ฮอล
แล้วอ่ะ
นี่ อาร์ ปึ๊บ โชโตะ
เท่
รู้สึกว่าเก่งนะ ไอ้นี่จริงๆ deck นี้ก็น่าเล่น
ชื่ออะไร Twice วะ
Twice
Twice ที่มันแยกร่างเยอะๆอ่ะเออแต่ไม่รู้ concept deck มันเป็นยังไงอ่ะ
คอนเซปต์มันเหมือนแบบเวลามันลงมา raid ใช่ปะ
อืม
มันเอาไอ้ตัวที่อยู่ข้างใต้อะออกมายืนอีกตัวหนึ่ง
อ๋อก็คือแยกร่างแต่ว่าตัวมันยังได้พลัง
แยกร่าง
rate อยู่เหรอ
มันเหมือนไม่มีอะไรแล้วอะใบนี้เป็นใบขุด
อ่า
twice ทุกใบบนมืออะใช้แล้วก็แบบเอาบน twice บนมือลง twice ในหลุมลง
อย่างละใบ
กี่ใบก็ได้หนึ่ง เอพี
นี่
ชิการากิ การากิ
แบบเปิดหน้านี่
ยิ้มแฉ่ง
เออแบบเปิดหน้า
คนดีเขายิ้มกันแบบนี้ ดูยังไงก็รู้ว่าเป็นพระเอก
เฮ้ยแต่มันเท่นะในเรื่องอ่ะ
เท่เท่ ผมชอบความไม่มีเหตุผลของมันนะ แบบฉันจะเป็นผู้ร้ายนะ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ เอ พี เหรอ
เอ พี ตกใจ
เอ พี เอ พี นี่คือ
ไม่เคยได้ของดี <laughs> โอ้โห มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับท่านผู้ชม
คือคือต้องบอกก่อนว่า เอ พี เนี่ยหนึ่ง carton
มีหนึ่ง
มีแค่หนึ่งหนึ่งซองแหละ
หนึ่งใบ เอ่อ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าปรับเรทใหม่แล้วอะ
อ่ามันจะมีไหม
เราเราไม่ได้เปิดทั้ง carton ไง
แต่โดยปกติอ่ะของเก่าอ่ะ
จะเป็นหนึ่ง
คือหนึ่ง carton จะมีแค่หนึ่งใบ
หนึ่ง หนึ่ง action point แล้วก็สองดาวเนี่ยจะมีแค่หนึ่ง carton ตอนหนึ่งใบ
หนึ่งใบต่อหนึ่ง carton
ใช่ เดี๋ยวลุ้นดีกว่า ลุ้นลุ้นว่ามันมีสาม art ฮึบนี่คือ เหล่าบรรดาฮีโร่ทั้งหลาย
ฮีโร่ หาดูยากหน่อยนะ
สองสี่หก
เลือกได้ดีฮะวันนี้
แต่ว่าซองที่มี เอ พี อ่ะก็ยังมีแรอยู่นะว้าว
นี่เล่นตัวนี้ไหมล่ะดูกระจอกดิ
น่ารักเลยนะเฮ้ยมันเก่งนะ
ดูกระจอกดีเนี่ย
มันเก่งนะแบบจับอะไรก็ลอยอ่ะอะไร ขยะแน่เลย
ดาว
อา อีกอะดิ ชัวร์
ดาวอา
อา ตามนั้น
เฮ้ยไอ
Eraser Head ยังดีนะว่า Action Point อยู่ฝั่งนี้ถ้าไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะคือจะกลายเป็น Action Point ธรรมดา
เป็น action point ธรรมดา
เฮ้ยฟอย
โหดูดิมีอะไรบ้างวะเนี่ย
ไอ้นี่ที่มันลบความสามารถทุกอย่างเลยอ่ะ
เออเออก็ตัวมันในเรื่องก็ลบความสามารถนี่ใช่ไหม
มันมันลบทั้งสนามเลย เก่งเก่งเก่ง เอส อาร์ สีแดง สี่พัน โชตะนี่ เอส อาร์ กี่ใบแล้ว
ยังไม่ได้สักใบเลย
สองใบ สองใบกับหนึ่งกับหนึ่ง
ได้แรหมดเลยเนี่ย
เอ พี นี่ เอส อาร์ อีกหนึ่งใบ
เฮ้ยทำไมมันออกฝั่งนู้นหมดเลยวะ
นี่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 ออไม้
ออกไหม
พึบ
โหนี่สวย
ยืนยิ้มล่าเลย
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
ออไม้
เนี่ยมึงดูดินายเองก็เป็นได้นะ
ไงก็เป็นได้นะเฮ้ยเขาก็มีช่วง prime time ของเขา คัดจัง
เอ้ย สี่แล้วดิ
ตอนนี้สี่
ถ้าเป็นแบบเดิมนี่เท่ากับว่าออกครบแล้วนะอันนี้คือเท่าเดิมแปลว่าสามซองเนี่ยถ้า rate มันเท่าเดิมเนี่ยสามซองนี้คือจะไม่มีอะไรแล้ว
ควรยังไม่มีอะไร
มีแค่แร ไม่แน่ไง
ลองเช็คดูอ่ะอันนี้ R กัจจัง
เวลาเรียกกระจังแล้วแม่งไม่เหมาะกับ character มันเลย
อันนี้ R
อ่า
twice
หมดนี่ไงถูกไหม
ฝั่งนี้ก็จะมี สาม เอส อาร์ นี่ หนึ่ง เอส อาร์
ใช่
กับ Action Point
สล็อตดาว
ก็ต่างกันไม่เยอะ ถือว่าชนะนิดเดียว
อืม
ก็ให้เกียรติกันหน่อย แบบนี้เหรอแบบนี้ได้เหรอ
เฮ้ย แต่ว่า บอกมีคุ้มว่ะ
คุ้มอะไรนี่มัน R ดาว
ดาวก็โอเคแล้วไง
จะเอา U ดาวเลยเหรอ จะไปโลงงั้นเลยเหรอ ความฝันเหรอ ความฝันคือ
ตัว
C ดาวเหรอ
สามสามดาวชุดนี้คืออะไรเดกุแน่นอนใช่ไหมส่วนมากจะเป็นพระเอกตอนนี้เราเริ่มมี
เดกุเดกุ
complete ชุดเก่าๆขายแล้วเนาะ
เริ่มมีแล้ว
เออก็ใครที่อยากตามหาชุดเก่าๆนะไม่ว่าจะเป็นสลาม
Idol Master ยายบะ
มี complete แต่ละสี
มีมี complete แต่ว่าบางเรื่องครับ จะแยกเป็นว่าอันนี้ของสีเนี้ยเป็นบ้านนี้ของ Idol นะ คือมันไม่ได้
อ๋อ
แยกแยกออกมาเป็นสอง deck ที่ปกติเราจัดอยู่แล้ว
ก็คือซื้ออันนี้ไปเนี่ยสามารถไปจัด deck แนวทางนี้เล่นได้เลยถ
ใช่ ซื้อไปเล่นได้เลย
ูกปะ
คือบ้านบ้านนั้นน่ะเล่นได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวชุดนี้ก็น่าจะมีจัด complete ไว้ให้เนาะ
น่าจะมีครับ
มีโรโบโกะกับเนี่ย My Hero นะเดี๋ยวใครที่อยู่ใกล้หรือผ่านมาแถวนี้แถว เอ็ม อาร์ ที สิรินธรก็แวะเข้ามาดูแล้วกันมาถามได้ว่าอยากได้ชุดนี้หรือถามเป็นซิงเกิลก็ได้นะ
ซิงเกิลก็มี
อ่าซิงเกิลเราก็ยังมีอยู่แล้วก็ตอนนี้มี meet up
ทุกวันพฤหัสทุ่มครึ่ง
ตอนนี้ก็มาเล่นกันเกือบทุก week แหละ
มากันเรื่อยๆ ไม่ได้ competitive อะไรกันขนาดนั้น
ก็ยังไงลองดูฮะวันพฤหัสทุ่มครึ่ง meet up ก็เข้ามาเล่นกันที่ร้าน
ก็เดี๋ยวซีรีส์ถัดไปจะเป็น Bleach กับกินทามะ แล้วเดี๋ยวไอ้พวก
เออ วัน release เนี่ยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกทีดูตามข่าวอีกที
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเช็คเพราะว่าจำไม่ได้
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
ช่อง Delfin TCG ก็
เดี๋ยวฟินที ซี จี คือต้องบอกว่าปกติเราจะถ่ายกันตอนเย็นกับตอนกลางคืนวันนี้เสือกถ่ายตั้งแต่บ่าย เบอร์ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่เวลาที่คุ้นเคย
แล้วก็เดี๋ยวบล็อกหน้าชุดหน้าออกสำหรับ Union Arena เดี๋ยวเรามาเปิด unbox กันอีก
บล็อกไหนที่เรามีมีข้อมูลในหัวเราจะผัดเปิด
เปิด แต่ถ้าชุดไหนบล็อกไหนการ์ตูนเรื่องไหนที่เราไม่เปิดแปลว่านั่นเราไม่รู้จักจริงๆ
ถ้า ถ้าเห็นว่าเราไม่เปิดปุ๊บชี้เลยอ้าวมันไม่ดูเรื่องนี้
อ่าใช่อันนี้รู้เลยรู้เลยทันที
ง่ายเลย
อ่ะยังไงวันนี้ไปก่อนครับยังไงเดี๋ยวติดตามด้วยกับคลิปหน้า Union Arena วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ